はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest กันอีกแล้วนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็น Limited Quest ที่เคยมาแล้วตอนกลางปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเป็นตอน collabo กับ Sonic นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นตัว quest Sonic ในภาคที่สองนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ตรง Quest Counter เหมือนเดิม เราก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็นหัวข้อ Limited Quest และนี่ก็จะเป็น quest ของตัวกิจกรรมในรอบนี้นะครับกับตัว Green Hill Sprint ทู ก็คือเป็นภาคที่สองของตัว quest Green Hill Sprint เองนะครับก็คือเป็น quest ที่จะมีเรื่องกับวงแหวนโซนิกเนี่ยในการวิ่งเพิ่มความเร็วแล้วก็ไปยังจุดต่างๆของฝั่งของ Area นั่นเองนะครับซึ่ง quest นี้ก็ยังเป็น quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด แปด คนด้วยกันแล้วก็ในครั้งนี้จะมีทั้งหมดสอง rank ด้วยกันนะครับสำหรับ rank ที่หนึ่งนั้นจะได้เจอกับ monster ที่เป็นเลเวลสิบเจ็ดแล้วก็ rank ที่สองนั้นก็ได้เจอกับ monster ที่เป็นเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับก็คือใครที่แบบเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็สามารถมาลงเพื่อที่จะรับเรื่องกับตัวไอเทมแบบระดับเบื้องต้นกันได้โอเคทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดพื้นฐานของ quest นี้กันสำหรับตัว quest นี้นั้นจากการเข้าร่วมได้นั้นก็คือจะดูที่เรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นไปถึงสามารถลงส่วนของ rank ที่หนึ่งได้แล้วก็สำหรับ rank ที่สองนั้นต้องการ สามพันสี่ร้อยสิบสาม ขึ้นไปถึงสามารถลงในส่วนของ rank ที่สองได้นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเงื่อนไขการผ่าน quest นี้ก็คือทำการกำจัด monster ตามเป้าหมายให้ได้แล้วก็การล้มเหลว quest นี้นั้นก็คือมีการใช้เวลามากกว่า สามสิบ นาที quest ก็จะล้มเหลวนั่นเองนะครับอ่านี่คือรายละเอียดพื้นฐานของ quest นี้ต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ drop กันบ้างนะครับสำหรับในตัว rank ที่หนึ่งนั้นจะมีแค่เรื่องกับตัว Stagment เอ บี ซี แล้วก็มีส่วนของตัว R Refiner แล้วก็สำหรับ rank ที่สองนั้นก็คือจะมีอาวุธระดับเก้าดาวที่เป็นซีรีส์ R Tetsu R ซีรีส์ทีซานะครับแล้วก็จะมีตัวชุดเกราะระดับแปดดาวที่เป็นอาโอโคโตอาร์เมอร์ทั้งแบบเวอร์ชันสีแดงน้ำเงินเหลืองเนี่ยก็เป็นกระดอบทั้งหมดเลยต่อมาก็จะเป็นส่วนของตัว camo พาอาวุธนะครับก็จะมี camo ที่เคยอยู่ในส่วนของตัว monster ขนาดยักษ์ด้วยก็สามารถมาฟาร์มกันได้จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวไซเกอร์ ซี ซี วี เซคุสุโทรุแบบ ซี ซี วี ก็มีแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวหลอดเดฟิสใน phase ที่สามกันด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องกับตัวอ่าอ่าตัว preset skill หรือก็คือตัวฟิกซ่านะครับก็คือจะมีฟิกซ่าอันใหม่เนี่ยอยู่ในตัว quest นี้กันด้วยก็สามารถมาฟาร์มหากันได้นะครับแล้วก็สำหรับตัว quest นี้นั้นจะไม่มีของรางวัลที่เป็นการผ่านครั้งแรกหรือว่าจะเป็นการจบในแต่ละรอบเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีนะครับแต่ว่ามันจะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวเงินเอเมเซต้ามาแทนจากการที่เราได้รับอันดับไปตามการเก็บตัว quest point นะครับซึ่งในตัว quest นี้ถ้าหากว่าใครที่มีการเก็บ quest point ได้มากที่สุดนั้นก็จะรับเรื่องเกี่ยวกับตัวเงินเอเมเซต้าที่ได้รับเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าอันดับอันดับที่แบบระดับหนึ่งกับระดับสุดท้ายเนี่ยแตกต่างกันแค่สามร้อย เอ็นเมเซต้าเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็เป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะคืออันดับหนึ่งเนี่ยได้ สามพัน เอ็นเมเซต้าอันดับสองจะเหลือ สองพันเก้าร้อย อันดับสามเหลือ สามพันแปดร้อย แล้วก็ตั้งแต่สี่ลงไปเนี่ยได้เท่ากันหมดเลยก็คือจะเป็น สอง พันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Quest Point Bonus ที่จะให้ Point เพิ่มเติมสำหรับคนที่แบบทำเงื่อนไขแบบเป็นอันดับหนึ่งได้ ก็คือจะมีตั้งแต่หลบการโจมตีมากที่สุดก็ได้มาบวก เก้าพัน แต้ม เก็บเหรียญวงแหวนมากที่สุดก็ได้มา หกพัน แต้ม แล้วก็เก็บ Chaos Emerald มากที่สุดก็จะได้มาบวกอีก สามพัน แต้มประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราไปลุยใน quest กันเลย โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นจุดรอของตัว quest นี้นะครับ ซึ่งก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างกันเลยนะครับ ขนาดจุดเก็บเรื่องกับยาฟื้นและกับยาชุบเนี่ย ก็ยังใช้หน้าตัวละครของฝั่งโซนิกกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวแบบนั้นก็ยังเป็นรูปแบบแบบเดิมแบบเด๊ะๆกันเลยนะครับ แต่จุดที่มีการเปลี่ยนไปไปเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ monster ที่ปรากฏมาจะมีการจะมีความแตกต่างกับแบบเวอร์ชันแรกกันอยู่นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งตัว quest นี้หลักการก็จะยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือถ้าหากว่ามีการเก็บเหรียญก็จะจำนวนเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มเรื่องกับ buff กับเรามา แล้วก็เวลาเก็บเรื่องเกี่ยวกับ Chaos Emerald ก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องกับตัว Quest Point ซึ่งการเก็บเพชรตรงที่มีปรากฏในแมปมิแบบตรงนี้นะครับ เราจะเก็บได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ หมายความว่ามันจะเป็นการแย่งกันเก็บนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็ต้องรีบวิ่งไปก่อนใครให้ได้นะครับ มา สาม สอง หนึ่ง go ก่อนอื่นเราก็วิ่งไปตรงจุดที่เราจะเก็บกันก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าแบ่งกันไปเนี่ย เราก็คงจะเก็บได้แค่อันเดียวในตอนแรกนะครับ คือตอนแรกจะเป็น สอง ชิ้นที่จะอยู่ในตัวเมือง Central City นะ ซึ่งตรงนี้ก็ เดี๋ยวลองวิ่งขวาดูก็แล้วกัน น่าจะไปเก็บได้ อ่ะไหนดูสิมีคนตามเรามาคนหนึ่งงั้นเหรอ แต่มันอยู่ไหนวะ เอ อยู่ข้างบน อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ <laughs> เอ่อ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของคาวเอเมโลที่แตกต่างจากแบบเวอร์ชั่นภาคแรกนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะสามารถเช็คได้จากการที่ดูในส่วนของ minimap ได้ แต่บางทีเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่ามันจะอยู่บนหรืออยู่ล่างกันแน่ ก็ลองไปหากันดูกันละกันนะครับ อ่ะ แล้วก็มาถึงจุดพักจุดแรก โอ้ย เปิดมาโดนตีแล้ว เปิดมาโดนตีเฉยเลยนะครับ อ่ะ เราก็ทำการสู้กับ monster กันไปนะครับ ซึ่ง monster จะก็มีความแตกต่างกันไปบ้างบางจุดสำหรับตัว quest quest นี้นะครับ อ่ะ เราก็ถามว่าเราเคลียร์จนครบแล้ว เราก็จะสามารถเปิดทางไปต่อกันได้นะครับโอเค trial clear นะครับ แล้วเราก็ไปต่อกันได้เลย อ่ะ ทำการพุ่งทะยานไป อย่างนั้นแหละดีมากอ่ะเราก็กระโดดจุดที่สองจุดที่สามแล้วก็มุ่งหน้าไปกันต่อเลยครับคือตรงนี้ถ้าใครที่ต้องการจะเก็บตัวเพชรเนี่ยก็จะมีทางลัดนิดนึงก็คือผมจะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นขึ้นไปแบบนี้นะครับจะได้รัดรัดคิวมาเลย <laughs> เราต้องรีบไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเก็บได้แค่คนเดียวแล้วเนอะอ่ะคณะโอเครอบนี้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับว่าอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งล่ะ อีกอันหนึ่งก็ เออเอาอยู่ไหนอะ หืม อยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ โอ้โห ซ่อนอยู่ข้างล่างกันเลยนะครับคนวิ่งสายล่างนี่คือแบบไม่เห็นกันเลยทีเดียว จุดตำแหน่งตำแหน่งมันจะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับตัวคอร์เอเบอร์แต่ว่ารูปแบบแบบนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเด้เลยนะอ่ะแล้วก็เวลาที่เรามีการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวแหวนอะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม max เลือดกันด้วยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ max เลือดของผมนั้นก็กลายเป็น สองพัน กันแล้วแล้วก็ส่วนคอร์เอเบอร์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ damage critical กับ อาร์ critical นะครับก็คือยิ่งมีการเก็บเยอะเนี่ยทุกคนใน quest นี้ก็จะได้รับเรื่องกับ buff กันไปนั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักจุดที่สอง Success โอเคไปกันต่อเลยนะครับเมื่อกี้นี้ตรงบริเวณยอดเขาด้านบนนั้นน่ะมันก็จะมีจุดรับที่จะได้เจอกับ monster สีทองก็สามารถไปฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มหรือว่าก็ฟาร์มของกันได้นะครับแต่ตรงนี้เราก็ขอวิ่งไปเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะตรงนั้นเราไม่เก็บกันละกันเนอะตรงนี้จะมีแบบเป็นเพชรสีแดงอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างหน้านั้นก็จะมีอีกสองอันก็คือจะเป็นอันที่เป็นสีเขียวกับสีขาวนะครับเดี๋ยวเราไปวางด้านหน้าเลยจะดีกว่าเลยเนอะอ่ะแล้วก็รีบมุ่งหน้าไปเลยชิว ไปไหนดีซ้ายหรือขวาโอ้ซ้ายเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าอยู่ตรงไหน <laughs> โอเคงั้นก็ไปซ้ายเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็เข้าวงแหวนมาเพิ่ม speed ตรงนี้ก็แบบแยกๆกันไปก็ได้นะครับจะได้แบ่งๆกันไปเลยนะตรงนี้ก็อึ๊บ <laughs> อยู่ใกล้ๆระเบิดนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนบึ้มเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะสีขาวก็น่าจะมีคนเก็บได้กันอยู่แล้วนะครับหรือเราจะไปแย่งเก็บดี เออไม่ต่อแล้วมั้งอ่ะเราก็มุ่งหน้าไปกันต่อเลยจะดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็สำหรับจุดสุดนั้นก็จะยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือจะเป็นตรงบริเวณด้านบนตรงด้านนู้นแล้วก็จะมี monster มาชุดหนึ่งก่อนที่จะได้เจอกับบอสตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะขอผ่านด็อกเตอร์เอกแมนมาแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนกัน โอเค มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวงแหวนให้เราเก็บกันนะ แล้วก็จะมี monster spawn ออกมา แล้วก็จะเป็น trial ที่จะให้กำจัดยานด้านบนนั่นเองนะครับ เน่ ตรงนี้มี monster เยอะมากเลยนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว แถมยานอีกหนึ่งลำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเจอกับตัวบอส อ่า อะไรนะ เลลินุนั่นเองนะครับ เป็นตัวเคโลคุนของฝั่งควาลิสนั่นเองนะครับ เราก็ทำการกำจัด monster นี้ทั้งหมดไป ก็จะจะได้เจอกับตัวบอสสิ้นสุดของตัว quest นี้นะครับ Trial Clear แล้วก็เราก็ได้เจอกับตัวเซซุโบโนเฮลูจิคุนั่นเองนะครับ หรือก็คือตัวบอส Star Race เวอร์ชั่นของกิกันติกนะครับ ซึ่งสาเหตุที่มันให้ buff max เลือดกับเราเนี่ย นั่นก็เพราะว่านี่คือบอสที่ตีแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าเผลอโดนตีทีนึงเนี่ย มีเจ็บหนักกันพอสมควรเลยนะ อ่าเราก็ดูการโจมตีของบอสดีๆครับ แล้วก็หลบให้ได้ จะได้ไม่โดนการโจมตีไปนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ก็จะมีจุดอ่อนอยู่ที่ตรงบริเวณด้านบนนะครับ ก็คือจะมีหัว มีตรงบริเวณไหล่ที่งอกออกมา แล้วก็จะมีส่วนตรงอกกันด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตีบอสกระจัดไปได้ ก็ถือว่าเป็นการจบ quest นี้กันแล้วนะครับ อู้ในที่สุดก็กำจัดบอสเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สงสัย damage จะน้อยไปหน่อยเนี่ย ตีช้าเหลือเกิน <laughs> อ่าโอเคตรงนี้ก็จะมีการสรุปผลนะครับว่าคนที่หลบการโจมตีมากที่สุดเนี่ยหลบไปได้กี่ครั้ง เก็บแหวนได้มากที่สุดกี่วง แล้วก็เก็บคอยไปแล้วเนี่ยมากที่สุดเท่าไหร่ก็เป็นการได้รับแต้มเพิ่มเติมไปนะครับ อันนี้ผมก็ได้เรื่องเกี่ยวกับหลบการโจมตี แล้วก็ได้รับคาร์เอเมอร์เนี่ยมาทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะครับตรงนี้ก็สามารถทำการส่ง good job ให้กับคนอื่นกันได้ แล้วก็จะมีการสรุปผลมานะครับว่าอันดับได้เป็นยังไงกันบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าอ่าเล่นเป็น Ranger มีการยีวิ่งเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับแต้มมันจะเฟ้อแบบเฟ้อจนแบบน่าตกใจกันเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าแต้มผมเนี่ยสี่แสนอันดับ สอง แค่แสนสองด้วยซ้ำนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นของที่มีการ drop ในตัว quest นี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวกีกัสอาร์สตักเมนต์กันด้วยนะครับ ก็สามารถมาฟังอันนี้กันได้ มีเรื่องเกี่ยวกับอาร์เรไฟเนอร์ขั้นที่สองโฟรันชัง เอ บี เรื่องเกี่ยวกับเกาะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยเนอะ อันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับฟิกซ่าดีๆให้ดูไหม เออรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ คือมันจะมีตัวหลอด แอล ซี อาร์ Refiner แล้วก็จะมีตัวฟิซ่าที่แบบว่าเป็นของพิเศษที่เพื่อจะมาเพิ่มกันในตัว quest นี้กันด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีให้ดูก็อ่าขออภัยด้วยกันละกันนะครับโดยไม่ค่อยมีแล้วเนอะอ่าตรงนี้ก็ถือว่าเก็บของเรียบร้อยแล้วก็อ่าขายทิ้งทั้งหมดไปเลย โอเค และนี่ก็จะเป็นเล่นกับตัว quest อ่า Green Hill Spring หรือ Quest Sonic ในภาคที่สองนะครับ ก็ยังคง step เหมือนเดิมมาแหละ แต่แค่ว่ามีการเปลี่ยนชนิดของ monster ไปตาม patch ของปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็ใครที่จะมาฟาร์มอะไรเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มกันได้ ซึ่งอันนี้มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว task หรือก็คืองานกันด้วยนะครับ มันจะเป็นงานของตัว Diary นะ ก็คือจะเป็นงานตัวนี้ ซึ่งอันนี้นะครับด้วยความที่ว่ามันอยู่ตัวนอกกิจกรรม season ก็เลยทำให้เรื่องเกี่ยวกับตัว quest นี้เนี่ยมันจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ พี มา สามหมื่น แล้วก็ได้รับเป็นบัตร Special Scan ที่แก้แบบธรรมดามานะครับ ไม่ใช่ บัตรอ่า Special Scratch ที่เป็นแบบตัวตู้กิจกรรมนะ ก็คือจะมีแค่งานนี้แค่อันเดียวที่จะมีการเพิ่มเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถมาทำเรื่องกับตัวงานพวกนี้กันได้ ก็จะได้รับเรื่องของบัตร Special Scratch กันไปนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว quest นี้ไม่ได้มีการประกาศมานะครับว่าจะอยู่กี่สัปดาห์ แต่เดาว่าก็น่าจะแค่สัปดาห์เดียวก็คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง นั้นก็จะมีการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับตัวมอนสเตอร์ที่ในฝั่งของดิเทมที่มันจะเป็นตัวบอสในโซนพื้นที่แบบสำรวจก็จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน